อันนี้นะเป็นช็อกโกแลต white chocolate ธรรมดาเลย แล้วเราก็มาผสมกับสีชมพูได้เห็นไหมความ create ของด้านข้าง แบบนี้เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์ได้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะมาค่ะ วันนี้นะปูจะมาทำเค้กดึงเงิน ซึ่งการเจาะกล่องต่างๆ นะปูมีสอนในไลฟ์ก่อนหน้านี้แล้วเนาะวันนี้จะเป็นการ create สไตล์แบบใหม่ๆนะ ไลฟ์นี้จะ advance สำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็นมือใหม่อยู่เนาะแต่ว่าสำหรับคนที่เคยทำเค้กอยู่แล้ว ก็ดูการแต่งต่อยอดขึ้นไปได้อีก step หนึ่งนะคะ ด้านในนี้ใส่เงินเอาไว้แล้วนะ วิธีการทำกล่องหรือว่าวิธีการใส่เงินปูมีทำไลฟ์เอาไว้ให้เราเนาะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูได้นะ เวลาที่เราใส่เงินเสร็จเราจะ ทำให้มีก้านเขาค่ะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นิดนึง โผล่ขึ้นมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้คือป้าย Happy Birthday นะที่ปูจะเอาไว้เป็นตัวดึงเงินนะคะ แต่ตรงนี้ปูเสียบไว้ก่อน วันนี้ปูมีตัวนี้ตัวเค้กครีมตัวนี้ที่ปูใช้บัตเตอร์ครีมแต่การแต่งหน้าแบบนี้สามารถใช้กับวิปปิ้งครีมก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใช้กับวิปปิ้งครีมก็ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็สีที่เตรียมไว้ในวันนี้จะออกเป็นโทนสีฟ้า น่ารักเนาะ ฟ้าขาวนะคะ เป็นฟ้าขาวตัวมาการอง เอาไว้ตกแต่งเห็นไหมเห็นความเรียบง่ายของมันไหม อันนี้เวลาที่ปูปาดปูจะปาดด้านข้างก่อนบล็อกทรงด้านข้างก่อน หรือถ้าใครถนัด ถ้าใครแบบมือใหม่แล้วแบบยังไม่ถนัดจับ spatula ใส่ถุงบีบแล้วเอามาบีบได้ อันนี้ไม่มีปัญหาเลย หลักๆเลยคือเราต้องการ cover ตัวเค้กตัวนี้ค่ะ ด้วยครีม ไปเริ่มกันเลยนะ วิธีการง่ายๆ คือเราจับแบบนี้มาเนาะ จับนิ้วชี้ control ค่ะ หยิบตักครีมขึ้นมาแล้วก็ กางศอกออกแบบนี้ แล้วเราก็ข้ามเค้กมาปาดด้านข้าง นี่แบบนี้เลย ปูจะเอาไปแช่ตู้เย็น คำถามคือพี่แล้วสีฟ้าเนี้ยใช้ตอนไหน เดี๋ยวเราจะมาใช้หลังจากที่แช่ตู้เย็นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แบบนี้ไซส์นี้ค่ะไซส์ใหญ่แบบเนี้ย70 บาทมันจะสูง7นิ้วเค้กแบบว่าถ้า3ปอนด์สูงๆก็ยังได้อยู่นะคะแล้วก็จะมีไซส์เล็กกว่านี้5นิ้วอันนั้นก็จะ50 บาทนะคะมันไม่ใช่แผ่นใสนะมันจะต้องแข็งกว่าแผ่นใสมันอ่อนแอไปนะคะแล้วก็ตัวทำเรียบตัวนี้10นิ้ว10นิ้วเป็นอลูมิเนียม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ7นิ้วแล้วแต่ส่วนมากปุ๊กก็จะใช้อันใหญ่เพราะว่าเวลาทำเค้กแต่งงานเนาะมันก็อันใหญ่นะคะของที่เราเตรียมวันนี้ปุ๊กมีเตรียมตัวนี้มีป้ายเนาะ ป้าย Happy Birthday เนาะมีเตรียมมาการองเอาไว้แล้วก็ มีเตรียมสีตัวนี้ถ้าใครอยากผสมสีให้ได้สีฟ้าครามแบบนี้นะคะ ใช้สีน้ำวินเนอร์ผสมกับตัวครีมได้เลยมันจะออกครามๆแต่ถ้าใครต้องการครามมากกว่านี้อีกผสมม่วงลงไปได้นิดนึงนะ อันนี้นะเป็นช็อกโกแลต white chocolate ธรรมดาเลยแล้วเราก็มาผสมกับสีชมพูเอาเข้าไมโครเวฟประมาณไฟปานกลางเนาะประมาณ1นาทีแบบกำช็อกโกแลตมาประมาณกำหนึ่งเนี้ยค่ะแล้วก็เอาถ้วยใส่ถ้วย แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟได้เลยไฟปานกลางเนาะแบบนี้ แล้วก็ผสมสีชมพูลงไปซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีสีผสมสำหรับช็อกโกแลตก็สามารถใช้สีเจลได้แต่ใช้ได้นิดนึงถ้าใช้เยอะมันจะตันมันจะเป็นแบบเม็ดๆเนาะในนั้นนะช้อนเราเล็กมาก <laughs> อันนี้ตั้งใจให้พี่ใช้ช้อนหยอดใช่ไหม <laughs> ช้อนเราเล็กมาก อันนี้ถุงไฮโซ ถุงแบรนด์เมืองนอกนะมันจะยาวๆหน่อย อ่ะแล้วก็มัดเอาไว้เลย มัดเอาไว้เลยจ้ะแบบนี้ ในขณะที่เรารอเค้กเสร็จตัวแล้วก็ใส่ถุงบีบเอาไว้น้อยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอามา dip step ที่เราปาด ตัวครีม2ชั้นทบกันอย่างเงี้ย ถ้าเราให้ครีมมันสีแบบเข้ากันกูจะเรียก step การปาดครีม marble ซึ่ง marble เราสามารถทำได้หลายรูปแบบมาก marble บางแบบคือต้องการให้มันเนียนเรียบไปในชิ้นงานเดียวกันอันนั้นอะไม่ต้องแช่เย็นแต่ถ้าเราอยากให้มี ขั้นนิดนึงอะเป็นแบบว่าเป็นอีก step หนึ่งเหมือนมีปาดครีม2อันซ้อนกันอันเนี้ยต้องแช่แข็งต้องไปแช่เย็นก่อนนะคะ เนาะปาดยังไงเอ่ยปาดในตำแหน่งไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับเรา ปาดไปเลยเห็นไหมคือถ้าครีมมันแข็งมันจะดูเป็น2 layer แต่ถ้าครีมมันอ่อนปุ๊บเมื่อไหร่ครีมมันจะไปผสมกัน ครีมมันจะไปผสมกันนะมันจะดูเป็นแบบ layer เดียวกัน แบบนี้ปุ๊บ ปาดแบบนี้เลย ตัวที่ปูใช้ปาดอันครีมคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นเกียงเล็กๆนะคะ ตัวนี้เราต้องการเป็น2 layer ในเมื่อครีมข้างในมันแข็งแล้วอะค่ะครีมข้างนอกอะค่ะมันก็จะเป็น layer ได้นะคะ ปึ๊บ แบบนี้นี่ มีให้มี texture อยู่บ้างเนาะให้มี texture ให้มี layer อยู่บ้างแต่สิ่งที่เราจะต้องเก็บคือขอบด้านล่างเนี่ยที่ถ้ามันเลอะหน่อยต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บอันนี้ไม่ใช่สวยอันนี้เลอะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่สวยนะอันนี้เลอะต้องเก็บ เราทำปลายลิ้นเขาไว้หน่อยเนาะเวลาที่เราติดนะคะ ค่อยๆติดนะคะเนาะตรงสองหน้าตรงเนี้ย ที่ให้น้องเดียมาช่วยเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องถอดถุงมือนะทุกคนมันจะติดยากหน่อย พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะตัวนี้คือเป็นช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะเราจะทำการดริปขอบ นิดนึง ดริปลงไปเลยยาวๆแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะคะค่อยๆดริปไป เปลวทองนี่แหละเล็กๆน้อยๆข้างหน้า แปะนิดนึงแล้วขอหมุนมาหน่อย เวลาแปะเปลวทองนะคะแนะนำให้แปะตอนที่เขาแบบเค้กยังแบบเซ็ตตัวนะทุกคน มากระลองที่เราเตรียมไว้นะคะขอหันมาทางนี้นิดนึงนะมองไม่เห็นได้เห็นไหมความ create ของด้านข้างแบบนี้เสร็จปุ๊บเปลี่ยนสีเปลี่ยนสไตล์ได้นะ แล้วก็ ตกแต่งด้านบนด้วยมาการอง แล้วก็เค้กด้านในเนี้ยก็จะไม่รู้ว่าข้างในเป็นเค้กดึงเงินนะเนาะวันนี้นะคะประชาสัมพันธ์นิดนึง วันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีอยากทำเค้กอยากทำงานปั้นเนี่ยปูมีคอร์สที่หมดโปรวันนี้นะทุกคนใครสมัครวันนี้คือได้โปรที่ดีที่สุดวันนี้เป็นโปรวันสุดท้ายนะคะของคอร์สเรียนทำเค้กตัวนี้ คือเป็นคอร์สเรียน2คอร์สนะคือเป็นคอร์สปั้นแล้วก็เป็นคอร์ส ทำเค้กชิฟฟ่อนนะคะในแบบต่างๆเป็นคอร์สเค้กวาไรตี้นะคะก็จะมีสอนแบบทำเค้กรสชาติต่างๆเค้กวานิลาเค้กกาแฟเค้กชาเขียวแล้วก็เค้กช็อกโกแลตในรูปแบบที่กินง่ายทานง่ายนะคะแล้วก็มีการสอนตกแต่งเค้กสไตล์ต่างๆแบบนี้เนาะซึ่งในทุกครั้งที่ตกแต่งเนาะปุ๊กก็จะมี add เข้าไปในกลุ่มเพื่ออัปเดต รูปแบบต่างๆในการทำเค้กเนาะแล้วก็เค้กรสชาติต่างๆไว้ให้ในคอร์สนี้นะวันนี้วันสุดท้ายนะคะทุกคนแล้วก็เข้าเรียนได้เลยเข้าเรียนได้เลยนะคะแล้วก็ใครสมัครแล้วนะคะไปเจอกันในคอร์สแล้วเรียบร้อยนะคะก็ฝึกมือทำกันเนาะแล้วก็พัฒนาฝีมือกันต่อไปในเรื่องการทำเค้กนะคะในวงการทำเค้กเนาะมันเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่ลูกค้าเยอะมากและแน่นอนแหละกลุ่มตรงนี้มีลูกค้ารออยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราจะสามารถ create งานแบบไหนให้ลูกค้าสนใจเค้กของเราได้นะคะสำหรับวันนี้เป็นไอเดียง่ายๆนะคะในการทำเค้กเนาะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ